คุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ นี่ครับข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดนะครับ น่ารับประทานมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือทานน้ำใจผู้มีส่วนร่วมในการทอดผ้าป่าแล้วนำอาหารนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดมาร่วมสนับสนุนให้กับผู้มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าให้กับอนามัยบ้านมาบยอดในโอกาสนี้ด้วยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณจุรีดาว TikTok นะครับได้มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ด้วยนะครับได้นำยอดเงินมา 550,000 บาทนะครับพร้อมทีมงานนะครับพุ่มผ้าป่าก็มาอีกหลายพุ่มทีเดียวนะครับคณะกองยาวเม็ดใหม่รามแก้วก็ กำลัง บรรเลงต้อนรับอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ คุณผู้ชมครับ นักไลฟ์สดนะครับนักดาว TikTok บ้านลานนกว่าโอเค <laughs> บ้านลานนกว่านะครับจุรี TikTok ครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข 084 1 8 1 5 การทอดผ้าป่าสามัคคีให้กับ โรงพยาบาลอนามัยบ้านมาบยอดนะครับในขณะนี้ซึ่งมีคณะพุ่มผ้าป่าจากทั่วสารทิศได้เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้คณะกลองยาวมิตรใหม่บ้านรามแก้วก็ได้
เจวิเชียร ด้วงพริมนะครับเป็นดีเจมหาชนที่มาช่วยเหลือเรื่องราวกับ บุญผ้าป่าในวันนี้ที่รพ.สต.มาบยอด นะครับผมเองลุงชาญชอเทคนิคกุ้ง นะครับมาเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกปลาบปลื้ม
ชาวบ้านถ้าไม่พ้นมันกันดารถนนหนทางมันลำบากครับ ถึงกันเลยก็อนามัยมา เนี่ยพร้อมเลยกำนันแล้วมาช่วยผลักดันกันพอได้ สถานที่เลย ก็ว่า อนามัยจะสร้างเลยสร้างเลยกันมาสร้างมางั้นดูน้ำ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้คิดว่ายอดทะลุเป้าไหมครับ
ก็ผมคิดว่าทะลุครับ
ทะลุนะครับ
ครับคือ เพราะว่าเราก็ได้มีการเตรียมการกันไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
ครับ
หลังจากเหตุการณ์
ทำให้กับพี่น้องในเรื่องของหลักศาสนา
วิบัติ ทางธรรมชาติทางสังคม
ชื่นชม
ครับ
ทางเศรษฐกิจเราก็ต้องหยุดกันก่อนแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้รับการตอบรับจากทีมงานที่เราได้ประสานกันไว้ไม่ว่าจะแถวกรุงเทพแถวญาติพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เขาพังไกลทุกหมู่บ้าน
นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่น ข้อคารวะต่อท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้ได้เข้ามาที่ยังรพ.สต.บ้านมาบยอด
ตอนลังไม้ กอง
ครับคุณผู้ชมครับ
เข้าบังไกร
ตอนนี้
นะครับ ที่มีความพร้อม
นักบุญทั้งหลายกำลังเดินทางสู่ประตู
ส่วนรพ.สต.มาบยอด
สำนักงานอนามัยบ้านมาบยอดในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่พ่ออนะครับจรัสซี่ อาราแวกรพสตมาบยอดนะครับพี่น้องอสม
การ รถนะครับรถ
สวัสดีค่ะจรัสศรีหนูรุ่นผอ.รพ.สต.บ้านมาบยอดนะคะ วันนี้ก็ เป็นการจัดผ้าป่าสามัคคี ของรพ.สต.บ้านมาบยอด เพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์โดยความร่วมมือของคณะกรรมการพัฒนารพ.สต.บ้านมาบยอด และภาคีเครือข่ายตำบล ภาคีเครือข่ายตำบล เขาบางไกรนะคะ ก็โครงการนี้จริงๆแล้วเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 62 แต่เราได้เตรียมการเรียบร้อยแล้วนะคะ ในปี 62 แล้วก็จะทอดในวันที่ 14 เมษายน 2563 แต่ปรากฏว่า
ไล่ที่มนใจใจประมาณรู้จักเขียนใหญ่ออกไปแล้ว ครับแล้วก็ปี
จะมาร่วมบุญกับพี่น้องชาวมาบยอดนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องขอต้อนรับบรรดาพี่น้องเครือข่าย